สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใส่โค้ดให้กับ iOS นะครับ จริงๆ Android ก็สามารถใช้ได้นะ โดยเมื่อเราทำการเล่นเกม Summoner War ของเราเนี่ยผ่านทาง iOS ตระกูล iOS เนาะมันก็จะไม่มีที่สำหรับให้เราใส่โค้ด โดยปกติที่ใส่โค้ดก็จะอยู่ที่คู่มือเกมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ข้างบนคู่มือเกมเนี่ยมันจะมีช่องใส่promo code ของ iOS เนี่ยจะไม่มีวิธีการใส่ทำยังไงครับ วิธีการใส่ทำยังไง วิธีการใส่ก็คือว่าขั้นตอนแรกให้เราหาโค้ดมาก่อนครับ เมื่อเราหาโค้ดมาได้เสร็จปุ๊บ เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ครับนี่เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าโค้ด Summoner War นะครับ เราจะเจอเว็บไซต์ที่ชื่อ swq.jp นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย เมื่อเรากดเข้าไปเราจะเห็นโค้ดของ Summoner War ทั้งหมดเลย ซึ่งโค้ดตัวนี้เราสามารถกดได้เลยนะครับ เราจะกดกดเสร็จปุ๊บมันจะเปิดเกมนะครับ เกมต้องเปิดไปด้วยเนาะครับ มันก็จะเปิดเกมเกมเรากลับมาครับ แล้วเราก็จะได้ของแต่โค้ดชุดเนี้ยผมเติมไปหมดแล้ว ผมก็เลยจะมาลองเติมโค้ดชุดใหม่ดู ในกรณีที่ตอนนี้เขามีแจกโค้ดเยอะมากๆเนาะวิธีการก็คือว่าให้เราแตะค้างที่ลิงก์ตรงนี้ครับ แล้วให้เราเลือกคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นเราเอาไปเปิดแท็บใหม่นะครับ เอามาวางไว้ เอามาวางไว้ วางเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นโค้ดอยู่ข้างหลังแล้วเนาะก็คือจะเป็น with heap.me/313/ นะครับ ให้เราลบออกครับ แล้วก็ใส่โค้ดของเราเข้าไปครับ ของผมก็จะเป็น T Thailand SP 201 U 3โค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดแจกนะครับ ก็จะใช้ผมได้แค่คนเดียวเนาะผมก็กด go เลย คูปองนี่ถูกใช้งานไปแล้วโอเค ถ้ามันคูปองถูกใช้งานไปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนเนาะของผมน่าจะเป็น T 0 V 2 4 PP 8โอเคของผมน่าจะได้แล้ว มาดูของรางวัลกัน นี่ครับ ผมก็จะได้ของรางวัลจากคอมทูอันมาแล้ว เป็นจี้เป็นเพชร300 เม็ดนะครับ โอเค วิธีการนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ